คือผมเนี่ยจนใจฮะ นึกไม่ออกนึกไม่ถึงจริงๆว่าใครที่อยู่เบื้องหลังเกมนี้ แล้วไปคิดเอาว่า จะทำแบบนั้นได้ โน่นแถวอีสานใต้เขาบอกว่าเขาจะเป็นรองนายก จะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเชียวนะครับ แถวสุราษฎร์ธานี มีเห็นคนหนึ่งเดินแลบลิ้นแขน สะบัดไปสะบัดมา บอกว่าเที่ยวนี้จะควบกลาโหม ผมบอกคุณเลยนะครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณ คุณอย่าไปเชื่อสัญญาณอะไรที่ไหน อย่างคุณนี่ไม่ได้มีโอกาสควบกลาโหมแล้วครับ ที่เขาสั่งให้คุณทำนี่เป็นแค่การเคาะกะลาให้หมาดีใจผมจะบอกให้ ไม่มีทางอะ ผมไม่ใช่ดูถูกครับแต่ผมดูแม่น และผมวิเคราะห์ ของผมแบบนี้ พี่น้องที่เคารพครับ คนถามกันอีกว่า ณัฐวุฒิถามจริงๆว่า จะมีปฏิวัติไหม พี่น้องชั่วโมงนี้ ส่วนตัวผมนะความเห็นส่วนตัว ผมฟันธง ไม่มีการปฏิวัติ เหตุผลเพราะว่า สถานการณ์การเมืองเนี่ย มันเดินเลยจุดนั้นมาไกล ไม่มีใครจะขยับกำลังออกมากระทำการแบบนี้ แต่ ถ้ารัฐบาลเกิดยืนไม่อยู่ ให้จับตาให้ดี อาจจะมีคนให้ฝ่ายกำลังออกมาจัดตั้งรัฐบาล อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถามว่าคนถือปืน เคลื่อนตอนนี้ไหมไม่เคลื่อนฮะ วันนี้ในทางยุทธศาสตร์ฝ่ายถือปืนรออยู่ในท่าพยักซุ่มตะปบเหยื่อ หมอบรอให้สถานการณ์ในสนามการเมือง เกิดความสับสนวุ่นวายขายปลาช่อนขึ้นมาจริงๆแล้วถึงเวลาค่อยจัดการ ผมไม่ได้กล่าวหากองทัพนะ ผมอุตส่าห์พูดแล้ว ว่าท่านไม่ออกมาปฏิวัติ แต่ ในมุมวิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ย มันหลับตามองไม่เห็นบทบาทของกองทัพ ไม่ได้แล้วครับ มันต้องเล มันต้องมองเอาไว้ แล้วในขณะเดียวกัน พี่น้อง เมื่อกองทัพ ยังคงนิ่งสงบอยู่ในที่ตั้ง ซึ่งผมภาวนาว่าให้นิ่งสงบแบบนี้ไปอีกนานแสนนานช่วยน้ำท่วมผมชอบนะ ช่วยชาวบ้านชาวเมืองผมชอบ ช่วยคนปักใต้3จังหวัดผมชอบ แล้วอยากให้ทำแบบนั้น ไปเรื่อยๆการเมืองเนี่ย ไม่มีทาง ที่ขั้วข้าง จะเปลี่ยนได้ โดยไม่ผ่านด่านประชาชน แล้วไม่มีทางจริงๆนะครับ ที่คุณจะไปตั้งรัฐบาลกันในค่ายทหาร แล้วจะมาเป็นฝ่ายบริหาร ของประชาชน มันเป็นไปไม่ได้ ให้ท่านสบายใจเถอะครับ ไม่มีอะไรจะแน่แท้ ไปกว่าพลังของประชาชนอีกแล้ว ให้ท่านสบายใจเถอะครับไม่มีอะไรจะแข็งแกร่ง เท่ากับผนังทองแดง กำแพงเหล็กของประชาชน อีกแล้ว พี่น้องที่เคารพครับ ผมเห็นว่า เมื่อปราศัยกันมาถึงเวลานี้ นักมวยก็ควรจะได้รับการให้น้ำบ้าง ถึงไหนแล้ว ไม่ใช่ถึงไหนแล้วเช็คดิ เช็คแล้วบอกด้วย พี่น้องครับ วันนี้ชกเต็มที่เลย เนื่องจากเรือเวทีไปหลายเดือนครับ ก็เลยชก12ยก ก็สบายสบายฮะ เรามาพูด เรามาคุยกัน บางช่วงก็มัน ปลุกเร้า บางช่วงก็อธิบายวิธีคิด มิติของสถานการณ์ บางช่วง ก็พูดจาวิเคราะห์วินิจฉัยใครเป็นคางคกใครไม่ใช่คางคก ก็ว่ากันไป เรียนพี่น้องว่า จตุพรพรหมพันธ์เนี่ย ยังไงก็ต้องให้กำลังใจแล้วครับ เพราะวิบากหนัก ชะตากรรมเนี่ยรุมเร้า เป็นสส เขาก็ถอดจากสส เป็น ประชาชน เขาก็จะถอดจากประชาชนให้ไปเป็นผู้ต้องขัง พี่น้องที่เคารพครับ เรียนพี่น้องว่า พอจตุพรพรหมพันธ์ ต้องเป็นผู้ต้องขังเนี่ยออกมา ด้วยการประกันตัว ในข้อหาก่อการร้ายนะครับ แต่ว่า เวลาเขาจะถอนประกันเนี่ย ถอนประกัน ในข้อหาว่าด้วย ข่มขู่ศาลรัฐธรรมนูญ และว่าที่จริงเนี่ย ไม่ใช่ข่มขู่ศาลรัฐธรรมนูญด้วย ข่มขู่คนขับรถ ศาลรัฐธรรมนูญ และผมไม่มีทางเชื่อว่าคนอย่างจตุพรพรหมพันธ์จะโทรไปขู่ใครว่าเอาคนเสื้อแดง20 ล้าน มาบุกกรุงเทพ เหตุที่ต้องชี้ว่านี่เป็นการข่มขู่เพราะว่าอย่างอื่นไม่มีอะ ก็ที่พูดปราศัยกันทุกวันเนี่ย ผมถามพี่น้องว่าเนี่ยที่ผมพูดเนี่ย ข่มขู่ไหมครับเนี่ย พี่น้องตกใจอะไรไหม และพี่น้องคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตกใจอะไรไหม ไม่ตกใจ เขากล้าหาญ เขาจะตกใจทำไมเขายุบพรรคการเมืองทีเดียว3 พรรควันเดียวเขายังไม่ตกใจเลย เขาล้มนายกรัฐมนตรี2 คนในห่วงระยะเวลาเพียง3 เดือน เขาก็ล้มได้ ไม่เห็นจะตกใจ แล้วเขาจะมาตกใจ กับเรื่องพวกนี้ ได้ยังไง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้น ขณะนี้ จตุพรพรหมพันธ์ พยายามอย่างเหลือเกิน ที่จะประกาศ ว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม ว่าตัวเอง แบกรับความอายุติธรรมไว้เต็มบ่า แต่นี่คือเรื่องของชะตากรรม บ้านเมืองเป็นทุรยศ ประชาชนย่อมไม่มีความเป็นธรรม และเมื่อประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรม ประชาชนก็ต้องออกมาต่อสู้ เพื่อความยุติธรรม สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ ข้อเท็จจริงของชาติ ข้อเท็จจริงของบ้านเมือง มันเป็นอย่างนี้ ผมเป็นห่วงหน่อยเดียวเท่านั้นนะครับ ประกาศว่า ถ้าเขาถอนประกัน จะเดินเท้า จากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปขึ้นรถศาล ไอ้เรื่องเดินเนี่ยผมไม่เป็นห่วงนะครับ เพราะพวกผมเนี่ยมันเดินกันมานักต่อนัก แต่บอกว่าถ้าจะเข้าเรือนจำ จะไปอดอาหารในเรือนจำ อันนี้ครับ น่าเป็นห่วง แม้ว่า สวดทรงของจตุพรพรหมพันธ์จะเหมาะกับการลดความอ้วน แต่ก็ไม่ควร ใช้วิธีนั้น ในการจัดการ แต่พี่น้องครับ เวลายังเหลือ สถานการณ์ยังคอยรอ ผมจะดูสิว่า เมื่อศาลรัฐธรรมนูญบ้าจี้ ศาลยุติธรรม ท่านจะว่ายังไง พี่น้องครับ เวลานี้ ไปที่ไหนเนี่ย บ้านใครตั้งศาลอยู่ พี่น้องดูให้ดีนะครับ พยายามไปโกยดินโกนอะไรถมโคนเสาให้ดี พยายาม ไปก่ออิฐก่อปูนโบกกด โคนเสาเอาไว้ ให้มันตรง แล้วดูแลไม่ยากนะเพราะว่าส่วนใหญ่ศาลพระภูมิแต่ละบ้านเนี่ยเสาต้นเดียวท่านก็เอาต้นนั้นให้อยู่ แต่แปลกพี่น้องครับ เสาต้นเดียวเนี่ยศาลเสาต้นเดียวเนี่ยมันตรง แต่ศาลสี่เสานี่มันเอียงครับ ไม่รู้ใครเป็นคนรับเหมาสร้าง น่าจะไปเปิดดูสัญญากันบ้างเหมือนกันล่ะครับพี่น้อง พี่น้องที่เคารพครับ แต่จะอะไร ยังไงก็ตาม ทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้น มันจะถูกบันทึก มันจะถูกจารึก ไว้ในประวัติศาสตร์ แล้วเมื่อมันถูกบันทึก มันถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เนี่ย มันก็จะถูกอธิบายความ ว่าณเวลาปัจจุบัน เกิดอะไรขึ้นบ้าง กับประชาชน วันนี้ พวกเราอาจจะดูเหมือนผู้ร้ายครับ วันนี้ผมเป็นผู้ก่อการร้าย พี่น้อง ก็เป็นพรรคพวกของไอ้ผู้ก่อการร้าย ผมเป็นคนสั่งเผาบ้านเผาเมือง พี่น้องก็เป็นพรรคพวกของไอ้คนเผาบ้านเผาเมือง ไม่เป็นไร ผมยอมเป็นผู้ก่อการร้าย สัก 4-5 ปี เพื่อจะได้เป็นผู้ก่อการประชาธิปไตยชั่วกัลปวสานผมยินดี แล้วผมแน่ใจนะครับ เมื่อ 24 มิถุนายน ประชาชนไปชุมนุม เนื่องในโอกาส 80 ปีการก่อการของคณะราษฎร พวกเขาชื่นชมการต่อสู้ของคณะราษฎร พวกเขายกย่องศรัทธาการต่อสู้ของคณะราษฎร ผมแน่ใจว่า นับจากนี้ไปอีก 80 ปี อาจจะมีประชาชนรุ่นนั้น ไปชุมนุมที่แยกราชประสงค์ในวันที่ 19 พฤษภาคมของอีก 80 ปีข้างหน้า แล้วพวกเขาเหล่านั้น ก็จะชื่นชมศรัทธาต่อคนเสื้อแดง พวกเขาเหล่านั้น ก็จะยกย่องการต่อสู้ของบรรพบุรุษเสื้อแดง พวกเขาเหล่านั้น ก็จะถ่ายภาพ จะเปิดวิดีโอ จะจัดนิทรรศการ เล่าขานตำนานการต่อสู้ ของผู้เฒ่าผู้แก่คนเสื้อแดง และที่สำคัญพวกเขาเหล่านั้นจะถมถุยเหยียบย่ำขบวนการสั่งฆ่าประชาชนจมธรณี สะใจไหมล่ะ คุณอภิสิทธิ์ วันนี้ คุณอาจจะกำลังเดินถนน แต่ในภายภาคหน้า ประชาชนจะเดิน โดยเหยียบย่ำ สิ่งที่คุณทำ ไว้กับประชาธิปไตย อย่างแน่นอน แต่พี่น้องครับ เราไม่ต้องรอ วันเวลาแห่งชัยชนะ ถึง80 ปีหรอก ชนะในรุ่นเรานี่แหละแน่นอนผมฟันธง เดี๋ยวนี้คนเฒ่าคนแก่คนอายุมากออกกำลังกายกันเยอะนะครับ พยายามจะวิ่งพยายามจะยืดเส้นยืดสาย เพื่ออะไรครับอยากอยู่ต่อนานๆเพื่ออะไรครับเพื่ออยากเห็นวันแห่งชัยชนะ ของประชาชน นี่ คุณแม่คุณป้าทั้งหลาย ออกกำลังกายมั่ง ฮะ ไม่ต้องหลบป้าแหละ ออกกำลังกายมั่ง วิ่งเหยาะๆวิ่งให้คึกคักเพื่ออะไรฮะ เพื่อจะได้มีแรง อยู่เห็นวันแห่งชัยชนะ แล้วท่านเชื่อผมเถอะ ไม่เกินชั่วอายุเราหรอกเห็น จะใช้คำว่าอายุเราก็ไม่ได้เพราะผม37บางคน67แล้ว ไม่เกินชั่วอายุท่านนะเห็น กับ หมวกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใบนี้จะได้ใส่ถึงวันฉลองชัยชนะของประชาชนอย่างแน่นอน พูดถึงผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องครับ นโยบายของรัฐบาล เรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นายกยิ่งลักษณ์ผลักดันแล้วนะผมถามจริงๆนะครับที่นั่งกันอยู่เนี่ย ใครอายุเกิน60 ปียกมือ เดี๋ยว ครับ คือผมเข้าใจว่าพี่น้องพยายามจะช่วยผม